เทคนิคขายของดีง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะ เวลาคุณขายของได้จะมากหรือน้อย ให้รู้สึกค่ะ รู้สึกดี รู้สึกขอบคุณบางคนนะคะ ขายของได้น้อยก็รู้สึกเฉยๆ พอขายได้เยอะก็รู้สึกดี วันนี้ค่ะ ให้ดีใจทุกจำนวนเงินนะคะ การที่คุณรู้สึกดี รู้สึกขอบคุณ แม้กระทั่งสินค้าของคุณ ตัวของคุณ ลูกค้าของคุณ นั่นแหละค่ะ เป็นการที่คุณส่งสัญญาณถึงจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ว่าคุณต้องการความรู้สึกแบบนี้เข้ามาแบบซ้ำๆ และนอกจากนั้นแล้วของมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยไปเคารพบูชา ท่านก็รับรู้รับทราบว่าคุณต้องการสิ่งนี้อีกเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือไม่งั้นก็มีอีกเทคนิคนึงค่ะ นั่นก็คือบูชาแม่นางกวักนะคะ แม่จะมีพุทธคุณเด่นในเรื่องของการค้าขาย มีพุทธคุณในเรื่องของณเมตตานะคะ ใครนะคะ ตอนนี้ค้าขายอยู่อย่าลืมนะคะ ให้ดีใจทุกจำนวนเงินนะคะ เข้ามากเข้าน้อยดีใจเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วบูชาแม่นางกวักนะคะ